เอาครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ เอ่อ Lea Lea Rathalos นี่เหี้ยพูดมั่วแล้วเออ อยู่กับ Lea Rathalos ครับ กับเกม Resident Evil ไฟว์ Part หนึ่งนะครับ คุณผมอยู่กับ theolast ครับ ขอเสียงคุณ theolast หน่อย
ครับสวัสดีครับ
ครับ ไม่มาเป็นชาวล็อกกันเหรอครับ
<laughs> อิ่มอยู่ครับตอนนี้ท้องจะแตกแล้วครับ
อิ่มนะฮะอิ่ม กินอะไรมาครับ เอาละครับไปกันเลยครับ อย่าลอกเรื่องครับ ไปกันเลย
<laughs> ไปไป
ไปไปไปให้จอยเล่นดีกว่า
นี่ นี่โหมดไอโหมดอะไรวะ
เอ่อ normal normal normal
normal วะหรือว่าทารัน
เวอร์นัน normal normal normal
อ๋อ โอ้โห เข้าทารันเมื่อกี้
ตูมตูมตาย
ฟัน <laughs> แดงพึกเดียวแดง
เฮ้ยข้ามดิข้ามข้ามข้ามดิ
ไม่ไม่ใส่อะไรเลยนี่พึกเดียวแดงอะ
โห กูครึ่งหลอดเลยทีเดียวอะ เล่นเสร็จจะเน็ตกินมันเนี่ย
ข้าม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 
ข้าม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 ไปวิ่ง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 
Chris here.
เดี๋ยวไปดูไปส่องหน้ามันก่อนส่องหน้ามันก่อน
Yes, we read you.
อ่า
กระทืบใครสัตว์มีมีเรื่องกระทืบใครฮะฮะ
<laughs> กูยังงงอยู่ไง <laughs> ทีนี้เป็นใคร
กระทืบใครวะหรือช่างแม่งเดี๋ยวปล่อย
มันตีหลีอยู่ตรงนี้
เออปล่อยไปปล่อยไป
<laughs> ใส่เป็นหลีมึงเลยมันเลยตีเนี่ย
เออ เอาข้าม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  cutscene แล้วไม่คุณดูนะครับเราจะข้ามกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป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 นำวิ่งนำกูเถอะ yeah ข้าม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 เฮ้ย
กดอยู่
This way
Grab your weapons.
เอาเว้ยกูจะเอาเว้ยกูจะเอา น้อยขายกระสุนมันยังดีวะ
กูโดไม่ได้วะ
ของเต็มแล้วไง
ไม่ไม่ให้กูโด
ก็มันก็มึงโดไม่ได้มึงถือมาได้ใต้เอ็มเก้าอยู่บนมือ ยิงแม่งเลย
โอ้โห ปืนมึงแรงนี่หว่า
Remember, we're a team.
กูแรงกระบอกนี้ไม่ค่อยแรงไม่กระบอก
Whatever happens, we stick together.
damage แค่สามพันเอง
Don't worry.
ระดับสองกระบอกระดับสองมันยิงเร็วกว่า
But I can
กระบอกอื่นไง
อันนี้มันยิงเร็วกว่าเว้ยมันเป็น
แต่ว่ายิงเบากว่าเบาที่สุดอะ
เบาสุดอะ นั่นก็เหมือน Killer Seven ของภาคสี่อะ
แรงสุดไม่ระดับหนึ่งก็ระดับสุดท้ายอะ
แต่สุดท้ายแม่งยังสวยอะจริง
เออเป็นรูรู
เดี๋ยวไรเฟิลดีกว่า โด เอสจีมันกากเลยเก็บ
เอ้ยมั่วพีจีมาใหม่วะไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก
คือชอบ พี เอส จี คือมันมือคือเล่นจอยอะมันมันไม่ค่อยสั่น พี เอส จี มันเบา
ฮะ
ยังมันตีไปเนี่ย คือดากูนอฟมันหนักเว้ยมัน มันสายมันจะสายใช่ไหม
เออ แม่งสาย
โคตรสายเป็นลีออนไม่มันโคตรสายเลยอะ ลีออนเขาสายทุกปืนตูม
เฮ้ย ยิงไม่โดนเลย
เมาส์ดีกว่า
What the hell just happened?
ใช้เมาส์อะไรดีแล้ว
They didn't move like any zombies I've ever seen.
กระสุน กระสุนกระสุน
เก็บเอง
โอเค เราเล่น Infinity จะเก็บกระสุนกันนะครับโอ้แย่ เฮ้ยวิ่ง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 ถอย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 
ถอยใช่ไหมไม่ไม่เอาเกมใช่ไหมได้
เฮ้ยเอาเกมดีกว่าวะ
เอาดีกว่าวะ
เออเอาดีกว่าวะ
การเปลี่ยนเปลี่ยนกันทันนั้น
โลภ โลภ
อู้
เฮ้ยแม็กเยอะเยอะเหรอ ทำไมไม่อัพแม็กนัมอัพไปพกทำไม
อัพฟาด
นี่
แม็กนัมมันอัพอัพยากตายที่มันใช้ตังค์เยอะ
แม็กนัมมันแพงเว้ยแม็กนัมอ่ะต้องโดของหลายๆรอบต้องโดของเยอะเลย
ดูตัวฝั่งซ้าย
อ่ะเป็นมาขวานี่ยิงหน้าจ้ะ ภาคหกเดินยิงได้แล้วเว้ยภาคหกมานี่มาเฮ้ยเหี้ยโดนโดนโดน
<laughs>
ยาวไกล ระวังด้วย หลอกแม่ง พี เอส ซี ไอ พี เอส ซี แม่งเล็งยากกว่านั่นเองจอด
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ฮะ
พี เอส ซี แม่งเล็งยากกับเป้าเล็ก
เออ
ล็อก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 
โอ้แม่ง ชาวล็อกนี่หว่า
อืม
ข้างหลังเราข้างหลัง
อีกเยอะปะวะ
อีกอีกสักพักหนึ่งอ่ะ มันจะมีตัวขว้างระเบิดมาเว้ยนั่นน่ะตัวนั่นน่ะ
ไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอ แม็ก
อืม
แม็กนัมอัพยากนะแม็กนัมแม่งแพง
เออ มาไล่ตัวระเบิดอ่ะ
ไหนวะทางไหนวะ
นั่นนั่นน่ะ
ข้างหลังเหรอ
หลบอยู่หลังกำแพงนั่นน่ะ ข้างหลังอ่ะ
อุ้ยคิว
เออไอ้ซาด ที่แม่งขว้างระเบิดใส่กู
ไหนวะ โอเค
นั่นน่ะอีอีเหี้ยนั่นน่ะ
อะไรสองเอง ไหนวะ
เนี่ยอีเหี้ยนี่มันกิ้งกิ้งอยู่เนี่ย
วะ ตรงไหนวะตายแล้วนี่หว่า
อ้าว
หมดแล้ว
เฮ้ย
Man, Kirk.
ศพหายเอ้าของหาย
Locals were hostile and we had to use force.
What
We don't have any contingency plans for this situation, do we, Kirk?
ไอ้เหี้ย แล้วจะมันลงไปนอนปุ๊บ
ของหาย
ปุ๊บศพหายไปเฉยเลย
อะไรวะ
โคตรโคตรเกรียนเลย
อ่ะไปไป
มันจะได้เกมรู้ สามเหลี่ยมกูจำได้
แพงอะดิ เดี๋ยวดิเออโดนแม่งเลย
เต็งเลยโหย
ช่างแม่ง
มัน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 ต้องต้องใช้ปืนยิงอ่ะ
แม็กนัมแม่งยิงเล่น
ไม่ต้องใช้มีดฟันถังเลย
แม็กนัมเปิดยิงเล่นเลยอ่ะ
หนูหนูหนู หนู
ปิดไฟก่อนแล้วกัน
หนูหนูหนูห้าสิบบาทห้าสิบบาทนี่แน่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  ห้าสิบบาท
นี่ หลายร้อยเลย หลายพันด้วย โอ้ยแย่ตอนนี้ประมาณเกือบเกือบสองทุ่มไอ้ตังตัง เอ้ยไม่กระสุนกระสุนกระสุน ถือปืนพกไปทำไมวะ
ฮะ
กูถือปืนพกไปทำไมวะ
ไข่
กูเนี่ยแหละ กูถือไปทำไมวะอยากรู้จริงๆเลยวะ
<laughs>
ยิงมึงไง ไว้ยิงมึงอ่ะยิงมึงอีก เข้าเป้าแค่นัดเดียว
กินกันหมดเลย
ไปเถอะ เข้าเป้าแค่นัดเดียวเชอะ
เออ
โดอีกโดโดโดเอ้ยอย่าเพิ่งขอปรับไมค์ก่อนอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งขอปรับไมค์ก่อน
โดย
โอเคโอเคไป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 
เออชัดแจ๋วเลยไหม
โอเคโอเค shit
โด โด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 ให้หมดโดโด
เปิดเซ็งกระจกก่อนไปละ ไปละ ไหนวะมึงลงมามึงลงมาไอ้สัสมึงลงมามึงลง โอ้เหรอ เออกูนี่
แล้วลุงกูใช้เวลาในการโดนสักพักหนึ่ง
เยตียิงแม่งเลย ยิงแม่งเลยยิงแม่งยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย
ยิงอย่างเดียวเลย ดักรอหน้าประตูนี่
ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยยิงแม่งยิงแม่งอีกที เอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อืมลงไป
เฮ้ย
ลงไปมึงลงไป
ไม่กูไม่ต้องยิงทั้งนั้นก็ได้มั้งอย่างเงี้ย
ปล่อยกูยิงสินะ
ไอ้ศาสตร์ปืนมึงแรงนี่หว่า
อืมยิงแม่งเลย
อ้าว
เอ้ยอันนี้ใช่ปะวะอันนี้ใช่ปะวะอันนี้ใช่ปะ
มึงตลกเหรอ เขียน
ยิงแม่งเลยยิงแม่งยิงแม่งยิงแม่งหัวแตก
โอ้โหยตัวแรกของกู
ยิงแม่งเลย
โอ้ยเหี้ยลิ
ตูม
เฮ้ยอะไรวะ ยิงถังโอ้โห
ไม่ต้องไม่ต้องไม่เก็บไว้ใช้หรอก
ลุงรู้ไหมว่าถังนี่มันหายากเลย
ยิงแม่ง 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 ยิงแม่ง
อืม
เจอแม็กนัมเข้าไป
อนาถยิ่งนัก
Desert Eagle นี่ยิงยิงยิง
โคตรโกงเลย
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง Desert Eagle เข้ากลาง
ไม่ไม่แอบแฟบไม่แฟบ
แม่งแป๊บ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 
ข้าง
Kurt, come in.
ครับแม่
The locals are hostile. The gate is sealed, and we're trapped. We need backup, and we need it right now.
ข้าง หลังข้างหลังหลบไป
Did you hear that, Sheva?
หมดแล้ว
Help's on the way.
ปิว
ของก็ดีจริงๆเว้ยของก็ดีจริงๆเฮ้ยข้างข้างบนมีของโดข้างบนมีของโด
หนึ่ง โดยหมดโดยหมด
โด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  เฮ้ยตัวยักษ์มาต่อยตัวยักษ์นะเว้ย ต่อยแม่งในแป๊กน้ำนี่แหละ ยักษ์มา เฮ้ยถ้ากูยิงมันตายตรงเนี้ยมันจะเปิดประตูให้เราปะวะ เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงมันนะเว้ย
เฮ้ยไม่ใช่มันไม่เปิดประตู
รอนะเว้ย
ฮ่าเลย อุ้ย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 
ลุมลุม
อุ้ยเหี้ยเตะโดนกูอีก อืมอ้าว
ตายแล้ว
ตาย
โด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 เอาไรเฟิลเก็บของกูไปอีกเอานั่นไง
กูต่อยมันตายเลย ที่เหลือโดโดวิ่งไล่โดเลย
โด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 มันให้หมด นี่ยิงประตูยิงประตูก็ยังได้ ยิงประตูก็ยังได้
กูยิงบ้าง
ของ ของก็เหลือเยอะนี่เฮ้ยโดปืนกลดิ
ต้อง เอ้ย มึงโกงไม่ค่อยอยากโดอ่ะ
เดี๋ยวกูโดเองก็ได้ไม่เป็นไร ไอ้เหี้ยล็อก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  เออสวนกัด
ไอ้เหี้ย
แจกนี่ซ้ำ Desert Eagle
อ้าว
แทงละสี่สิบ magnum
ฟาดกูอีก
จงหัวแล้วฟาดหัวไม่มีทางมา
อืมอัดกำแพง
ตูม
โอ้ย
แรงเว้ยแต่ว่าเขาเรียกรุนแรงนี่โหรุนแรงเว้ย
<laughs>
กูเอากออีดะ ยิงแม่งเลย เฮ้ยทำไรเฮ้ย
ดันประตูดันประดันดัน
ยิงแม่งเฮ้ยแม่งเยอะว่ะ เฮ้ยแม่งเยอะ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  หน้าหน้า
เฮ้ยไอ้เชี่ยที่มายังไงเนี่ย
อย่างกับเปเล่นึง
มาอีกคนนึงแล้ว
ขึ้นมาข้างบนยังไงดีวะ
เฮียตรงนี้มีระเบิดชาวล็อกป่ะ
เฮ้ยเก็บว่าคุณไม่เก็บนะเว้ยระเบิดชาวล็อกอะไม่ใช้ใช้ไม่เป็น
ใช้ได้หมดอะแต่กูไม่มีสล็อตแค่นั้นอะ
ไม่ชอบระเบิดชาวล็อกใช้แล้วแม่งแปลกๆอะไรวะ
กูไม่น่า กูไม่น่าเอามันนั่นมาเลย ชุดเกราะติงต้องปัญญาอ่อน
กูฉากแรกไม่ต้องใช้หรอก
เออ
ฉากแรกไม่จำเป็นเจอแมกนัมกูไม่ต้องต่อยอะไรละ
ตอนแรกกูนึกมึงเล่นหมดเวทลันไง
เวทลานไง
กูเลยต้องหยิบมา
ข้างบนมีข้างบนมี herb อันหนึ่งเว้ย ข้างบนมี herb แล้วก็ระเบิดอีกประมาณสามอันมั้ง
โอ้โหตรงนี้มีระเบิดทั้งสามสี่อันเนี่ย
ระเบิดมือ ระเบิดมือเก็บไว้ก่อนเลย ไม่ไม่ของมึงเป็นระเบิดอะไร
ระเบิดชาวล็อกกับระเบิดธรรมดา
อันนี้มันเป็นระเบิดมือนะเว้ยระเบิด frag grenade อะระเบิด
อ๋อ
นี่ไงเจอละระเบิด เต็มเลยเนี่ย ใครแม่งมาทิ้งไว้อย่างกระป๋องอย่างกระป๋องสเปรย์
อืมถีบแม่งเลย
วิ่ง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 
การต่อยต่อยแม่งเลย ต่อย
ยืนพระเอก เอ็ม วีนั่นน่ะเจอกลางหัวเลย
อืม
ตรงไหนวะ
เฮ้ยเหี้ยฟันกูอีก
เดี๋ยวทีแม่งเล็งยากอย่างเงี้ย
โอ้โห เลวเลว ไอ้แสบ
หามุมได้แล้วเว้ยหามุมก็สไนเลยพี่น้อง
มันมันมันมากันเยอะจังวะ
แถวบ้านเขาเรียกว่า shooter ไว้กับตัน ตีหัวแตก จ่าบ๊อบลีสแลกเกอร์
เก็บเก็บเก็บโดโด
ตีโดโดจัดการให้
โดโดไม่สนใจกูโด
โอ้โดไปก่อนเฮ้ยกิน herb กิน herb กิน herb
ไม่ของเต็ม
เต็ม
ไม่ไม่สนครับโดอย่างเดียวครับ เจออะไรโดหมด
กูกำลังไป
โหหลับเลยครับไก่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 ยิงแม่งเลย
โอ้ยเหี้ยล็อกล็อกล็อกแม่งล็อกกู สไนด์เลย
อื
เอาไปไหนเมื่อกี้ฮะไปไหนแล้ววะ
ม
โถ่เว้ย เจอ sniper อย่างกูเข้าไป
นี่มันศพไอ้ยักษ์นี่
ก่อนเผาแม่งก่อน
เลยไม่โดในบ้านเลย
ในบุกในบ้านต้องโดแล้วแหละ
โดให้หมด โอ้โหโดไม่ได้ <laughs> ของเต็ม
โดโดโดไอ้ระเบิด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 ชาวล็อกไม่เอาระเบิดนี่ระเบิดนี่ระเบิดนี่
โอ้โหได้กระสุนบนพก เฮ้ยที่นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย <laughs> ไม่โดน ใช้แม่งใช้คุ้ม
เฮ้ยเหี้ยเมาส์หลุดไปนึง เฮ้ย ไม่ ไม่ เออรอมตั้งนานแล้วมึงบอก keep waiting โอ้ จริงแม่งเลยเออเฮ้ยอะไรวะ
โดนฟันก่อนตายก่อนจบ
ก่อนจบโอ้อะไรวะเนี่ย ข้ามไปข้าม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  โอ้ย
อ่า
จบ part หนึ่ง เฮ้ยทำไมกูยิงตั้งแต่เมื่อกี้แล้วโอ้โหมึงใส่ไปร้อยสิบตัวเลยเหรอ เยอะไปปะ
<laughs> เออ
ได้ข่าวว่ากูยิงเยอะกว่ามึงนะเนี่ย เออเออ
headshot มั้ง
headshot แหละเออเออเจอกัน part หน้าแย่